Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูไอเดียของการจัด courtyard สวนกลางบ้านของบ้านหลังใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับบ้านหลาย
อืม ครับผม
ๆ หลังอ่ะที่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะมีสวนอยู่แล้ว แต่สวนมันจะอยู่รายรอบบ้าน
อืม อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยพอสวนอยู่รายรอบบ้านมันจะมีพื้นที่ในบ้านหลายจุดที่มองไม่เห็นสวน
อ
ดังนั้นบ้านืบางหลังอย่างบ้านหลังนี้เขาจะผ่าพื้นที่ตรงกลางบ้าน
ม ครับ
ทำเป็น courtyard ทำเป็นสวน
อืม
แต่ไอเดียของเขาเขาไม่ได้ทำเป็นสวนปกติที่แยกกัน
อืม
สวนปกติที่แยกกันก็คือหลาย ๆ หลังอ่ะข้างล่างก็จะทำเป็นปลูกต้นไม้แนวราบไป
อืมมีพุ่มไม้ไปนะฮะ
สวนใช่สวนชั้น 2 ชั้น 3 หลาย ๆ หลังก็จะทำเป็นแบบสวนแนวตั้งบ้างหรือสวนกระถางบ้านแต่ว่าบ้านหลังนี้คุณผู้ชม
ครับ
เขาจัดต้นไม้ใหญ่ไว้กลางบ้านเลย
เอาต้นไม้มาปักไว้ตรงกลางเลยนะครับ
ใช่แล้วเปิดช่องให้ต้นไม้ใหญ่มันเติบโตขึ้นไปถึงหลังคาเลย
อืม
ซึ่งไอเดียแบบนี้มันเป็นไอเดียที่แปลกนะคุณผู้ชมเขายอมผ่าบ้านเสียพื้นที่ให้กับต้นไม้ ซึ่งมันต้องแลกมากับอะไรบางอย่างที่มันดีแน่นอนไม่งั้นเขาไม่ทำ
เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูว่าข้างในมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมพอเราเดินเข้ามาในส่วนของพื้นที่รับแขกด้านในบ้าน
ครับ
เราก็จะมองเห็นสวนเล็กๆที่อยู่ตรงที่เขาเปิดไว้ให้ที่อยู่กลางบ้านเนี่ย
อืม ใช่
คือไอเดียแบบนี้แทนที่เราจะมองออกไปนอกบ้านเรามองเข้ามาในบ้านเราก็เห็นสวนเหมือนกัน
อืม ตรงนี้เขาจะมีการกรีดเป็นช่องผนังกระจกมีหน้าต่างอะไรพวกนี้ไปจนถึงข้างบนเลยนะครับ
ใช่ซึ่งสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่สวนแนวราบจัดเป็นต้นไม้ดอกไม้แบบปกติทั่วไป
อืม
แต่เราจะเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นประธานต้นใหญ่ๆอวบๆต้นนี้
ครับ
ไปจนถึงเรือนยอดเขาเลย
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยมีบ้านน้อยหลังที่เขาทำไว้แบบนี้อันนี้ก็จะถือเป็นสวนโชว์ต้นไม้โชว์อย่างหนึ่งแต่คุณผู้ชมครับลองมาดูมุมอื่นของบ้านกันบ้าง มุมนี้เป็นมุมสวนรับประทานอาหารซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมีแขกมารับประทานอาหารหรือมีพวกเรานั่งรับประทานอาหารกันเองคนในบ้านอ่ะเราก็ยังมองเห็นสวนตรงนี้ด้วย
ครับ ใช่แล้วถ้าเกิดเราตรงนี้เราใส่เป็นประตูเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเราสามารถเปิดออกไปได้ด้วยนะครับ
ใช่เราสามารถเปิด ประตูออกไปเลยนะครับเปิดออกมาปุ๊บแล้วก็ชมสวนด้านนอกได้เลยครับนี่ก็สัมผัสกับสวนธรรมชาติด้านนอกได้
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ย มันก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะของการมองเห็นสวนตรงนี้
อืม อืม
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเขาผ่าบ้านเป็น3ชั้นเลยดังนั้นเนี่ยสวนตรงนี้มันไม่ได้เห็นแค่จากชั้นหนึ่งอย่างเดียวมันยังเห็นจากชั้น2ชั้น3ด้วยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับพื้นที่ชั้น2ของบ้านหลังนี้ถือเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าไอ้ความที่เขาปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ตรงข้างล่างนี่แหละ
ครับ
เขาจะเปิดพื้นที่ชั้น2ให้ต้นไม้เนี่ยมัน
อืม
พุ่งขึ้นมาทะลุขึ้นมา
ใช่แล้วเขาก็จัดพื้นที่ให้มันมีระเบียงซึ่งโอบล้อมตัวยอดต้นไม้นี้เอาไว้นะฮะ
ใช่คุณผู้ชมลองมาดูตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่เขาจัดเป็นพื้นที่นั่งใต้ชายคามีชายคาแบบนี้
อืม
เราสามารถนั่งเล่นในบริเวณพื้นที่ชั้น2ของบ้านเรา
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามองเห็นสวนซึ่งไม่ใช่สวนปกติธรรมดา
อืม
หากแต่เป็นสวนซึ่งมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็เราก็จะเห็นเรือนยอดของมัน
อ่า
ต้นไม้ที่เขาเลือกมาปลูกตรงนี้คือต้นปีบ
ครับ
เป็นไม้ให้ดอกหมายความว่าในฤดูที่เขาออกดอกก็จะมีดอกเต็มต้นเลยคุณผู้ชม
อืม อื
แล้วมันจะมีกลิ่นหอมเวลาเรามานั่งเล่นจิบชาข้างบนเนี่ย
ม ข้างบนนี้นะฮะ
ใช่เราก็จะดูชมดอกไม้ชมต้นไม้ของเรา
ใช่คือบางทีในเวลาตอนเช้าๆเราอาจจะขึ้นมานั่งทานอาหารเช้าตรงนี้ยังได้เลยนะครับ
ใช่ ซึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากสวนทั่วไปที่เราจะมาจัดบนพื้นที่ชั้น2 คือถ้าเราเอาต้นไม้ต้นใหญ่มาปลูกที่ชั้น2มันไม่มีทางทำได้
ครับ อืม อืม
ต้นไม้มันจะไม่สมบูรณ์หรือถ้าเกิดว่าเรามาจัดเป็นสวนกระถางเราก็จะไม่ได้ต้นไม้ที่มันใหญ่อลังการแบบนี้
ครับ อืม แล้วต้นไม้ที่เราเลือกมาลงนี่มันต้นอะไรก็ได้ป่ะพี่ผมเอาต้นกล้วยมาปลูกแทนได้ไหม
ต้นกล้วยมาปลูกมันก็ขึ้นอยู่ข้างล่างสิบูม
<laughs>
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำถามที่ดีคุณผู้ชม
ครับ
การแหวกบ้านให้มีพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ใหญ่ขึ้นกลางบ้านเนี่ย
อืม
เราต้องเลือกต้นไม้ด้วย
อื
แต่ต้นไม้มันจะแปรผันตามแสงแดดที่ได้รับกับพื้นที่เปิดโล่งนั้น
ม ครับ อืม
ถ้าพื้นที่เปิดโล่งอ่ะได้รับแสงไม่มากเราก็ต้องเลือกต้นไม้ป่าหรือต้นไม้ที่มันไม่ได้ต้องการแสงมาก
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดพื้นที่เยอะๆใหญ่ๆเลยเราก็สามารถเลือกต้นไม้ ที่มันหลากหลายได้มากขึ้นเพราะไม้ที่มันชอืบแดดมันมีเยอะอย่างไรก็ดีคุณผู้ชมไม่ควรจะเลือกต้นไม้ที่มันแบบ
อ ม
มีรากที่แข็งแรงเกินไปแล้วมันจะชอนชัยทำลายบ้านได้อย่างพวกต้นก้ามปูต้นอะไรพวกนี้ไม่ควรเลือกมา
อืม โอเคครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียการจัดสวนที่เอาไว้อยู่บริเวณกลางบ้านนะครับผม Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง